เซเว่นซีนี่มันโหด
ไม่มีหรอก
ฟรีด้วยหนักเสียตังค์
โหดเหมือนแบบ
ตัวแพงเลยเกมฟรีดิ
ที่เคยติด meta ไหมเนี่ย
แฟชั่นเนี่ย
อ๋อพวกนี้ใช่ไหมพวกแบบว่าไอ้นี่ใช่ไหม loot box กาชาอย่างเงี้ยใช่ปะ
อืม
เด็กมะเร็งนะเด็กมะเร็ง
ตอนนี้พร้อมนะฮะถ้าเริ่มก็เริ่มได้เลย
กดแล้วนะ
โอเค
มับ
แดงเป็นแดงเป็นใจเย็นแหมอยากให้กูเป็นกันจัง
เกเป็น
คลิกคลิก
โอเคปิดไมค์นะปิดไมค์นะ
โอ้
เกิดอะไรขึ้น
ทำไมไวจัง
เชียร์ออฟไปแล้ว
ตรงไหนเนี่ยมีใครตรงไหนเนี่ย
คนสร้างห้องเรียบร้อยครับ
ใครเจอครับ
พี่บุ้งเจอตรงไหน
พี่กำลังจะเดินไปห้องไฟอยู่ข้างล่างออกจากห้อง O2
อะไรนะ
เบาพี่เสียงเบา
เสียงเบาใช่ครับ
อ๋อพี่ออกมาจากห้อง O2 กำลังจะไปห้องไฟ แล้วก็มาเจอศพออฟตรงที่มันเป็นทางกลมๆอ่ะข้างล่างอ่ะ
ทางกลม
ทางกลม
ที่
อ๋อตรงที่เติมน้ำมันน่ะเหรอ
แต่เมื่อกี้ไปทางขวากันเต็มไปหมดเลยอะเลยไม่รู้ว่า
คือผมไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่าไฟมันดับด้วยอ่ะวงแบบวงมองเห็นมันแคบมาก
วิ่งไปห้องไฟเลย
ผม skip แล้วกันเพราะผมไม่รู้ใครจริง
ๆ skip ก่อน
แต่ต้องเป็นคนที่เล่นเป็นแน่นอนครับเพราะว่าดับไฟแล้วค่ะ
ผมมือใหม่ผมมือใหม่จริงๆผมมือใหม่
มือใหม่
ต้องได้แหละแต่เมื่อกี้เราเปิดท่อไปเจอ
ก็ปอไปหมดบอเนี่ย
โอเคปิดไมค์ครับ
ม่วงดำขาวอยู่ห้อง
โอ้โห
อยู่ตรงซ้ายสุดเลยนะครับ ห้อง reactor
ห้องซ้ายสุดเหรอ
ใช่ครับ ผมเดินมาจากห้อง Security ก็ไปเจอศพสีชมพู
เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอโทษขอขัดแป๊บนึงเออพี่คือพี่ลืมบอกเราคือเวลาเราตายอ่ะเขาคุยกันอ่ะเราไม่ต้องพูดเลยนะ
อ๋อโอเคครับแต่หนูยังไม่ได้บอกว่าใคร
โอเคโอเค โอเคโอเคอ่ะโอเคต่อต่อต่อครับ
คน
ปออยู่กับพี่บุ้งในห้องไฟอ่ะสีน้ำเงิน
ที่เห็นก็คือผมอยู่ในห้องกล้องเมื่อกี้มันมีสีขาวกับดำอยู่ที่ห้องแอดมิน
อ่าใช่
ใช่ แล้วก็มีอีกสีหนึ่งแต่ผมจำไม่ได้สีอะไร
สีม่วงสีม่วง
อยู่กันสามคนใช่ฮะ
อยู่กับเก
สีแดงกำลังเดินมาด้วยปิดประตูใช่ไหม
เดี๋ยวนะผมขอถามว่าไอตอนที่ประตูปิดเนี่ยอาร์มเนี่ยเข้าไปแล้วหรือว่าอะไรเพราะว่าเหมือนแบบพอประตูปิดอะแล้วอาร์มหายไป
แล้ว
อ๋อเข้าไปแล้ว
ใช่
ไม่น่าใช่
อยู่กับบอส
ไม่น่าใช่อาร์มไม่น่าใช่อาร์มเพราะว่าจังหวะประตูปิดอะมันนานมาก
มีคนรู้ไปแล้ว
อืม
แต่ว่า
แน่ๆเลย
ไม่ใช่กูอยู่ห้องแอดมินตลอด
ไม่เชื่อกูไม่เห็น
บอสอยู่กับบอส
มึงก็เพิ่งเดินเข้ามา
ผมอยู่กับบอส
ตอนนี้ผมสงสัยสีเหลืองกับสีน้ำเงิน
ใช่ใช่
เดี๋ยว
ไม่มีพยาน
พี่บุ้งเมื่อกี้ฆ่าแล้วกดอ่ะ
ปออยู่ในห้องกับพี่บุ้งแต่ว่าปอไม่มั่นใจว่าพี่บุ้งคือศพเนี้ยพี่บุ้งไม่ได้ฆ่าแน่ๆแต่ศพที่แล้วไม่รู้ แต่ว่าปอกำลังดูพี่บุ้งกำลังทำ quest อยู่ quest ยังไม่ทันขึ้นก็มีคน report เลย ก็เลยยังพูดให้ไม่ได้
มี impostor สองคนใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
มันต้องโหวตแล้วอะ
ปวดเลยกูมั่นใจ
มึงใจเย็นมึงใจเย็นกูเกือบ
skip เยอะ skip เยอะ
ไอเหลืองไอเหลืองเดี๋ยวมึง
ไม่มีใครโอเคปิดไมค์
ชิบหายแล้วไง ไม่ได้มันดูกล้องอยู่ ทำไมผมเจออีกแล้ววะ
What happened?
คือผมเดินลงมาจากห้องคาเฟ่ลงมาแล้วก็มาทางซ้ายในห้องไฟครับ อยู่ข้างในสุดเลย
impostor ฆ่าตัวตายได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่สีดำแน่นอน ไม่ใช่สีดำกับสีม่วง
สีดำกับสีม่วงเหรอ
แอดมินอะ
ไอ้บอสมึงมี quest ไม่ได้เห็นมึงเดินล่อนเลย
มียิงอุกกาบาตอยู่เมื่อกี้
กูเห็นมึงยืนจ้องกูกับไอ้เก้อยู่ห้องแอดมิน
ใช่กูกลัว
เมื่อกี้ผมดูห้องกล้องวงจรปิดอยู่
ต้องโหวตแล้วนะ
ผมเห็นสีดำเห็นสีดำขาวเหลืองในกล้อง
ดำขาวเหลืองในกล้อง
ใช่ใช่พอเดินไปห้องแอดมินพี่เกเห็นใช่ไหมคะ
เห็น
ต้องโหวตแล้วนะรอบเนี้ย
พี่โอป้าหรือเปล่า
ก็คือจะไม่เห็นผมม่วงแดงใช่ไหม
แต่ที่ผมดูคือสีดำกับสีม่วงอะอยู่กับผม
สีแดง
และอยู่ฝั่งขวาด้วย
ผมอยู่ในห้อง security ดูกล้องวงจรปิด
สีขาวไม่ยอมทำ quest
อ๋อ
จริง
ไม่
ยิงอุกกาบาตอยู่ คิด
โอ้
ยังคิดว่าเป็นสีเหลืองอยู่เนี่ย แต่ไม่มั่นใจสีแดงเลย
ไปบอสสีเหลือง
เออ สีเหลือง สีเหลืองโดนเชือด
ผมเชื่อหลักประชาธิปไตยครับผมเอาตามเสียงส่วนมากนะฮะ
ไม่พี่เกก็เห็นว่าอยู่ในห้องแอดมิน
ต้องโหวตแล้วอะ
เขาเรียกว่าอยู่เป็นปอเขาเรียกว่าอยู่เป็น
ก็แค่ปัจจัยพี่
คุณเชื่อผมไหมสีแดงแน่ๆเลย
เขาเรียกอยู่เป็น
เราสติ๊กกันไว้บอสเราจะรอดไปด้วยกันเว้ย
เอ๊ะแล้วปอโหวตบอสทำไมอ่ะ
หมั่นไส้ล้วนๆเลย
อันนี้มีบอกไหมว่าแบบใครเป็น โอ้ไม่บอกโอเค
ไม่บอกกันดีแล้ว
เคปิดไมค์ครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่รู้จักเขาใครมันรีบกดขาวดำอยู่ขาวดำสีที่เหลือคือสีแล้ววะแดงม่วงอยู่นี่แดงอยู่ห้องแอดมินแน่นอนเอ้ยห้องกล้อง อ้าว
ไม่นะเก้
สีฟ้าคุณมีอะไรจะสารภาพไหม
คุณมีอะไรจะพูดไหมครับ
ผมเนี่ยเหรอ
ใช่
ไม่มีครับ
งั้นผมบอก
สีฟ้าเพราะว่าทุกคนอยู่ด้วยกันหมดเลย
<laughs> ผมเจอแค่สีดำกับสีขาว
เดินสติ๊กกันหมดเลยจริง
ใช่ เดินด้วยกันหมดเลย แต่ก่อนหน้านี้สีฟ้าเหมือนแยกออกไปทางซ้ายมือ
ใช่ฮะ
กลัวมากเลยคุณปิดประตูใส่ผม
สีฟ้าจะไม่เล่าอะไรหนุกๆเลยนะครับ
สีฟ้าจะไม่เล่าอะไรผมก็แค่เดินไปทางข้างบนนะแล้วผมก็อ้อมมาทางขวาแต่ผมไม่เจอใครเลยไงพวกคุณมาอยู่ตรงไหนกันหมดอ่ะ
พวกผมมาอยู่ฝั่งขวากันหมดเลยครับ
ฝั่งขวาเหรอ
ซ้ายอยู่ซ้าย
เพราะผมวิ่งไปทางขวา
สีม่วงอะไปซ้าย แต่ว่าสีดำอะกับสีขาวอะมาด้วยกัน
สีดำกับสีขาวมาเจอศพพร้อมกันเหรอครับ
เออ แล้วก็เดินไปเจอสีม่วงก่อน
ทีแรกสงสัยสีม่วงเลยครับ แต่ว่าสีม่วงเขาเดินมาด้วยกันแล้วเห็นสีแดงกลายเป็นกระดูกไก่ไปละ
อืม
คุณหนีพ้นไม่พ้นหรอก
ถ้าไม่ใช่ก็แสดงว่าเป็นสีม่วง
อ้าวทำไมงั้นเล่า
เพราะว่าสีม่วงตามมาสมทบทีหลังสุด
ผมบริสุทธิ์ ไม่เชื่อดูเส้นผมได้
นั่นน่ะ
ใจร้าย
สีฟ้าเนียนมาก
เดี๋ยวนะ คือปออะไม่ได้ฆ่าเว้ยเมื่อกี้ปอไปเจอศพที่ห้องไฟแล้วพี่โดนหลุมไปพอดี
ใครเป็นนะสีฟ้ากับสีอะไร
เกมได้เลยนะ
สีฟ้า
สีฟ้ากับสีเหลือง
พี่โอปป้า
อ๋อ
ปอปุ๋ย
เฮ้ยที่โปรโมทพี่ปอเพราะเหมือนใจรู้ทำไมปอโดนนัวออกอะ
เฮ้ยแต่สีฟ้าเนียนมากพี่แอนดี้เนียนมากอะ ตอนแรกแบบผมคิดแบบ เอ๊ะแบบมีการแบบคิดอยู่แวบนึงว่า เอ๊ะคนรายงานนี่เป็นหรือเปล่าวะก็คิด เฮ้ยเขาดูแบบเออ
เมื่อกี้ฟ้ากับใครนะ
ดูเชื่อถือได้
แต่มันเป็นศพที่คนอื่นฆ่านะฮะ
อ๋อ
ตอนแรกว่าพี่บุ้งด้วยเพราะพี่บุ้งกด
ไม่จริง อุตส่าห์ไว้ใจ
เอาจริงๆนะ คือปอโดนนัวออก
มีคนดูทายถูกด้วยนะฮะ คนดูทายเป็นสีเหลืองกับสีฟ้านะฮะ
โอ้โห
ใครยังไม่เข้าเออ
สุดยอดไปเลย